สวัสดีครับ วันนี้มีร้านอาหารคาเฟ่สวยๆ มาแนะนำนะครับ นี่คือร้านก้ามปูคาเฟ่แอนด์เรสเตอรองตั้งอยู่บนถนนเส้น สามศูนย์เจ็ด กรุงเทพปทุมธานี ร้านอยู่ก่อนถึงซอยทางเข้าวัดหนองปรง จุดสังเกตก็คือจะมีขวดน่าจะเป็นขวดน้ำปลาร้ายักษ์นะครับ แล้วก็มีรูปครกยักษ์เขียนว่าส้มตำแซ่บเวอร์ จอดรถริมทางตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปจอดด้านในก็ได้ครับ ที่จอดรถจะอยู่ด้านในนี้นะครับ ขับรถผ่านร้านขายของเก่า แล้วคุณจะเจอกับอาณาจักรที่ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่ามีด้านในด้วยคือเอาตรงๆผ่านร้านขายของเก่ามาเนี่ยก็ไม่คิดอยู่แล้วว่าข้างในจะเป็นร้านแบบนี้นะครับนึกว่าหลงด้วยซ้ำแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยคนละแบบกับที่คิดไว้เลยครับเราจะเจอต้นก้ามปูขนาดใหญ่ให้ร่มเงาปกคลุมไปทั่วร้านที่โคนต้นเนี่ยจะมีน้องเต่าซูคาต้าด้วยนะครับตัวใหญ่มากสถานที่กว้างขวางมีหลายโซนให้นั่งนะครับมีห้องแอร์เย็นสบายสำหรับคนที่ชอบมุมส่วนตัวเงียบสงบแล้วก็จะมีโซน outdoor รับลมบรรยากาศชิลๆมุมนี้ก็จะตกแต่งเหมือนชายหาดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นมุมแคมปิ้งจำลองนะครับไฟเนี่ยก็เป็นไฟจำลองแต่เหมือนจริงมากๆเลยหรือใครจะไปเดินเล่นถ่ายรูปสวยๆที่ด้านนอกก็ได้ทางร้านมีหลายมุมนะครับส่วนน้องๆหนูๆก็จะมีโซนเด็กเล่นนะครับแล้วก็จะมีลานกิจกรรมสนุกๆมากมายในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีให้เด็กๆได้ร้อยลูกปัดสวยๆฝึกฝีมือฝึกสมาธิกันนะครับนี่ครับบรรยากาศด้านในที่หลายคนอาจจะแค่ขับผ่านแล้วผ่านเลยนะครับไม่เคยเข้ามาเราให้ดูว่าข้างในเขาเป็นแบบนี้นะครับที่นี่ก็จะเป็นทั้งคาเฟ่ด้วยแล้วก็ร้านอาหารด้วยนะครับมีอาหารไทยอีสานส้มตำเมนูค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีเชฟมากประสบการณ์โชว์ฝีมือทำให้เรากินทุกจานอาหารที่นี่จัดเต็มจานใหญ่ครบเครื่องไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศแน่นอนครับอาหารอลังการแบบนี้เลยนะเรามาเริ่มกันที่เมนูนี้ครับเขาตั้งชื่อว่าปลาช่อนหวงรังเชฟจะนำปลาช่อนมาแล่เอาแต่เนื้อเอาไปทอดให้สุกจากนั้นก็เอามาสับให้ละเอียดนะครับแล้วก็เอาลงกลับไปทอดอีกทีหนึ่งให้มันฟูแล้วก็ปรุงเป็นลาบปลาช่อนฟูครับเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวก้างปลาช่อนทอดแล้วก็มีกรอบที่ทำเป็นรังของมันเป็นที่มาของเมนูปลาช่อนหวงรังราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับลาบปลาช่อนรสจัดหอมพริกป่นมะนาวและข้าวคั่วกินคู่กันกับหมี่กรอบฟูแล้วก็จะได้ความอร่อยที่ลงตัวมากๆเลยครับเมนูต่อมายังเป็นปลาช่อนครับนี่คือต้มยำปลาช่อนน้ำใสราคา สามร้อยแปดสิบ บาทครับปลาช่อนเขาทำล้างแบบสะอาดมากๆเลยนะครับแล้วก็หั่นเป็นท่อนแล้วก็นำไปลวกก่อนที่จะใส่ในเครื่องต้มยำปรุงรสแซ่บๆแล้วก็ตบท้ายด้วยใบกระเพราเพิ่มความเผ็ดหอมด้วยพริกสดและพริกขั่วครับปลาช่อนเนื้อดีไม่คาวแล้วก็น้ำซุปมีความเปรี้ยวอมหวานนิดๆจากพวกหัวหอมมะเขือเทศแล้วก็หอมเครื่องต้มยำมากๆเลยครับเมนูต่อมาเป็นกุ้งเผาภูเขาไฟครับเชฟจะนำกุ้งไปทอดก่อนเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับระหว่างนั้นก็ต้องมาเตรียมหม้อครับขาดตัวนี้ไม่ได้เลยนี่คือภูเขาไฟของเราครับเป็นภาชนะที่ใช้เสิร์ฟสั่งทำเป็นพิเศษระหว่างนี้เชฟก็จะผัดเครื่องนะครับใส่ข้าวโพดขิงต้นหอมเหล้าจีนน้ำสต๊อกซุปแล้วก็ใส่กุ้งลงไปปรุงรสนิดหน่อยผัดให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จัดเสิร์ฟเรียงใส่จานแล้วก็เอาภูเขาไฟมาครอบไว้นะครับจากนั้นก็ทำการจุดไฟให้มันเหมือนภูเขาไฟมันปะทุอยู่ข้างในแบบนี้เลยถ้าตอนกลางคืนเนี่ยจะเห็นไฟลุกกว่านี้นะครับเปิดออกมาก็จะเจอกุ้งหอมๆเมนูนี้หอมเหล้าจีนนะครับเนื้อกุ้งหวานๆแนะนำให้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะกุ้งเผาภูเขาไฟราคา สามร้อยแปดสิบ บาทครับต่อมาเป็นส้มตำทอดขาหมูคุโรบุตะราคา สองร้อยแปดสิบ บาทอันนี้เป็นขาหมูที่ผ่านการตุ๋นกับเครื่องเทศแล้วก็นำไปทอดจนหนังฟูกรอบครับเสิร์ฟพร้อมกับส้มตำทอดมีเส้นมะละกอกรอบๆราดน้ำส้มตำไทยรสชาติเปรี้ยวหวานพร้อมกับน้ำจิ้มสองแบบนะครับจานนี้คอมโบ มากๆต่อมาเป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนครับเครื่องทะเลเขาสดมากเลยนะมีทั้งปลาปลาหมึกกุ้งหอยนะครับเอามาผัดในเครื่องแกงห่อหมกแล้วก็เสิร์ฟในลูกมะพร้าวอ่อนจนล้นทะลักออกมานอกลูกแบบนี้เลยนะครับลูกละสองร้อยห้าสิบบาทเมนูต่อมาเป็นไก่ทอดสมุนไพรครับเขาจะใช้ส่วนสะโพกไก่ที่หมักและทอดจนเหลืองกรอบแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับสมุนไพรทอดที่เขาจะทอดให้ใหม่ๆเลยนะครับมีทั้งกระเทียมกระชายตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยอ่อนครับพวกนี้กินได้หมดเลยนะจานนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทเมนูต่อมาเป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลครับราคาสองร้อยแปดสิบนะครับไข่ตุ๋นที่นี่เขาจะตุ๋นในหม้อแบบนี้เลยครับโดยการใช้แอลกอฮอล์ก้อนเนี่ยทำให้มันสุกครับตีไข่ได้ที่แล้วใส่น้ำซุปใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วก็เทใส่หม้อแล้วจุดแอลกอฮอล์แล้วก็รอครับไม่ต้องเอาไปนึ่งเลยดูเขาทำเหมือนง่ายครับแต่ไม่ง่ายเลยครับถ้าทำไม่เป็นเนี่ยมีสองอย่างคือไม่สุกแล้วก็ไหม้ไปเลยครับคนที่ทำเมนูนี้ได้ต้องมีความชำนาญพอสมควรทำออกมาแล้วก็ได้ไข่ตุ๋นฟูๆเด้งๆท็อปปิ้งด้วยซีฟู้ดที่มีทั้งหอยกุ้งหมึกตัวไข่ตุ๋นรสชาตินุ่มละมุนกินเปล่าๆหรือว่ากินกับข้าวก็ได้ครับส่วนซีฟู้ดที่ใส่มาก็สดเด้งเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีเมนูไทยๆอย่างแกงคั่วหอยขมที่นี่เขาจะทำแบบน้ำคลุกคลิกรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องแกงใส่ใบชะพลูด้วยครับที่นี่จะไม่ได้ใส่ชะอมนะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นชะอมก็กินได้ครับรสชาติดีครับมีเผ็ดหวานที่พอดีพอดีจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาดูของแซ่บๆกันบ้างครับพวกส้มตำยำแซ่บที่นี่ก็ถือว่าจัดจ้านเลยทีเดียวจานนี้เป็นยำแซลมอนปลาร้าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็จะมีตำหลวงพระบางเก้าสิบบาทมีลาบเป็ดหนังกรอบครับลาบเป็ดสไตล์อีสานดั้งเดิมเสิร์ฟคู่กับหนังเป็ดทอดกรอบๆแล้วมีหอมเจียวมีพริกทอดโอ้โหอันนี้อร่อยครับจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจครับผมวันนี้เสียดายไม่ได้พาเด็กมาด้วยถ้าไม่งั้นอยู่ยาวแน่นอนนะครับเพราะว่าที่ร้านเขาบรรยากาศดีมากๆแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากครับร้านก้ามปูคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะครับเปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนร้านหยุดทุกวันจันทร์เดี๋ยวแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ